อันนี้เป็นบาร์บีคิว เหมือนหมาที่โดนหนาม ตำ อยู่กับน้องๆพนักงานน่ารัก น่ารักจริง นี่ไปฉีดสิว พี่นอบา น้องกล้วยน่ารักมากสวัสดีค่ะพี่บอยพี่นอบาสวัสดีค่ะมาเร็ว กินนี่กัน ไปล้างมือมาแล้วนะ น้องกล้วยซื้อแบบ
ไม่สวยเหมือน
<laughs> แซ่บ เหมือน ขนมปังยวน ของเดียวอร่อยไหม อร่อยไหมของเดียว
อร่อยที่ซอสไม่กินไก่สไลด์
นี่เรียกพวก ยกกี้ ซับเวย์ สวัสดีครับ ยกดี เปิด ฟัง ใช่ไปทำสวยมา ในรอบครึ่งปี ทำสวยมาวันนี้ ไปฉีดสิวกดสิวค่ะ คนบอกหน้าเป็นจำจำ แวบแรกพี่กล้วยไปโดนใครต่อยมาเพิ่งนึกได้พี่กล้วยไปกดติวมาใช่สวัสดีค่ะสวัสดีเฟียสเฟียส เฟียส มากินซับเวย์กัน
อ่ะเวียดอ่ะ
อร่อยเฟียสเฟียสเฟียส เพราะว่าเมื่อกี้ up story ไงก็เลยเห็นว่าไปกดสิวมา
โบท็อกมาเฟียส
ไปโบท็อกมาด้วย ฟิลเลอร์มาด้วยหนูอยู่แฟชั่นมานั่งทำงานที่ Coffee World
เจอกัน
ยุกี้พี่ไอบอกเดี๋ยวเจอกัน
เออ
เฟียสมาเร็วเฟียสมาเร็ว
กินอีกงานเดียว
กินดิ แคลมันเยอะหน่อยแต่ก็ได้ผักได้โปรตีนพี่ไอกินไก่แบบน้องดีกว่าได้โปรตีน
ผมไม่กินน้อย ได้นิดเดียว
ของพี่มันไม่มีเนื้อ น้อยเกิน ไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์แล้วก็กดซิ้วมาค่ะกดซิ้ว
เอ้ยบัตรคนไทยกูได้คืนอย่างวันนี้
สวัสดีค่ะ
บัตรแดงวางไว้นั่นนะ เขาหายไปไหนวะ
ในกระเป๋ากางเกงบ้าง ถามน้องเนี่ย ลุกไปสั่งแล้วก็ไปถามน้องไม่มี พี่จ่ายตังค์แล้วไปห้องน้ำมีติดบัตรไหม
ต้องติดบัตรอยู่แล้วไง มันขึ้นจิโร่อยู่ กุญแจรถอยู่ที่กล้วยเนี่ย
วันนี้ไม่ได้ไปยิม มากินข้าวใช่ สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้ไปยิม ยุกกี้บอกเดี๋ยววันนี้ไปนี่เหรอใช่เดี๋ยววันนี้ไปแฟชั่น
น้องครับตรงนั้นมีบัตรแดงอยู่ไหม พี่ลืมหรือเปล่าไม่รู้ ลืมไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ดีนะไม่มีคนขโมยไป มันหน้าเหรอคะใช่ หน้าบอแม่นดาบ หน้าดีวะ
ไก่ไม่กี่อัน
สวัสดีคุณนัตตี้ค่ะสวัสดี มาเร็วมาแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดนานเลยคิดถึงทุกคนนะ สวัสดีคุณนัตตี้ค่ะ โอ้ย มาเร็ว ซับเวย์ซับเวย์
ได้ครับ
อันนี้มื้อแรกของวัน มื้อแรกของวัน ไม่เจอเลยค่ะในนี้เจอแต่บ้านป้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปให้กำลังใจในบ้านป้าดีใจล่ะ
แต่ทุกอย่าง
ช่วงนี้กล้วยเข้าห้องอัดนะคะแล้วก็เพิ่ง
สูตรมันมีอะไรบ้างครับ
อยู่ในช่วงทำเพลงในเพลง cover แล้วก็ซิงเกิลรักด้วย
ลองรับดูนะ
ก็เลยไม่ได้เข้ายิมแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยแต่ว่าคิดถึงทุกคนนะ เดี๋ยวจะทยอยปล่อยเพลง cover นะคะฝากทุกคนเล่นแผ่นเสียงด้วยนะหน้าไปโดนอะไรมาหนึ่งนะ ไปกดสิว แล้วก็ทำทรีทเมนต์น้องไม่เคยทำทรีทเมนต์เลย เป็น10 ปีแล้วไปทำทรีทเมนต์แบบ เขาจะมีเครื่องอะไรไม่รู้ทาหน้าแล้วก็
ไอตัวชิโมเล่มันรสชาติเป็นยังไง
เอาเครื่องอะไรไม่รู้ผลักเหมือนผลักวิตามินเข้าผิวเราอย่างเงี้ยเสร็จแล้วที่นี่
จะมี มัสตาร์ด
เขากดซิวให้เรานะคะตามรอยเด็กๆเนี่ยกดซิวกดซิวกดซิวให้ แล้วก็ฉีดซิว แล้วก็
ว่าไอ
ฟิลเลอร์แล้วก็ฉีดโบท็อกซ์นี่
ก็เลย
อันนี้คือจริงๆหน้าจะแดงกว่านี้ แล้วก็เห็นรูขุมขนอะไรหมดเลยแต่นี้ก็ใช้ฟิลเตอร์แล้วนะแต่ว่าหน้ามันได้แค่นี้ลบเครื่องสำอางออกหมดนะคะคอนซีลเลอร์ โอ้ยเขินจังเลยไม่กล้าแนะนำใครเลย ไม่กล้าแนะนำเลยวิธีการดูแลผิวเพราะตัวเองก็ดูแลผิวยังไม่ดี <laughs> แต่ก็ โบท็อกฟิลเลอร์ ตามวัยนะคะโล่งใจค่ะไปค่ะทำสวยมาเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่าย MV ไงก็เลยแบบมาทำสวยนิดนึงนะคะ คิดถึงค่ะคิดถึงทุกคนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีพี่เปิ้ลด้วยค่ะสวัสดีคุณนุ่นนะไม่ฮั่นแนะนำคุณนุ่นเลยใช่ค่ะ ข้างหลังเป็นเขาถามข้างหลังแฟนหรือเปล่า
ใช่
เป็นคนใน TikTok ค่ะ
เพื่อนสาวค่ะ
<laughs> เป็นเพื่อนสาวค่ะว่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ไว้อะไรครับ หรือว่าใส่
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลบอกไปทำสวยมา กดสิวฉีดสิว
อ่า
โบท็อกฟิลเลอร์ค่ะ
แล้วก็
จัดเต็ม
ห้า
อย่าไปบอกเขาหมดดิอย่าไปบอกเขาหมด
เคอรี่สองค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำสวย
บาร์บีคิวสอง
เป็น influ ท่านหนึ่ง
แล้วก็บู หนึ่ง
สวัสดีหมอมแปมโอ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจด้วย
ขนมปังเป็นโคบีค่ะ ค่ะ
ตอนนี้บอกพี่นัตตี้แล้วว่าเป็นเพื่อนสาวแล้วพี่นัตตี้
เอาแค่บาร์บีคิวเป็นปีกเนาะ
แฟนไหมเป็นแฟนนะคะ
เอา
ชักกะดูชักกะดู นี
ของพี่ที่เป็นขนมปังอะไร
่ กินหมดเนี่ย
อิ่มแน่ไม่หมดได้ไงหมดดิ
เคอรี่พาเมซานหนึ่งค่ะ แล้วก็ บูโกกิ
เดี๋ยวกล้วยจะปล่อยเพลงสวัสดีป้าพัดนะคะเดี๋ยวกล้วยอาจจะปล่อยเพลง
กระเทียม
cover ก่อน 2 เพลง
แล้วก็นอกนั้นที่เหลือเป็น
ฝากทุกคนเล่นแผ่นเสียงให้ด้วยนะถ้าชื่นชอบ ฝากเล่นแผ่นเสียงสนับสนุนให้ด้วยนะคะ เพลง cover 2เพลง เดี๋ยววันนี้อาจจะลงสักคลิปมั้ง แล้วก็เริ่มถ่าย MV เพลง cover วันอาทิตย์นี้นะคะ อีกไม่กี่วันละอีก 4-5 วันนี้แหละ กล้วยน่ารักแล้วใช้น่ารักมากอะ พี่นัตตี้ขอบคุณหน่อยเร็วเขาบอกแล้วใช่น่ารักรู้ว่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> พี่นัตตี้ชมแบบนี้
สอง
คนแถวนี้ บ้าโยลาวพี่นัตตี้เหรอ <laughs> สวัสดีคุณธรรมโชติค่ะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะขอบคุณสำหรับหัวใจของป้าพัดด้วย
อ่า
ผมเข้าปาก
เริ่มนะ
เคอรี่เป็นพาเมซานมีหนึ่งชิ้นนะคะ
พี่บ่าว
แล้วก็ที่เขียนหน้าห่อไว้ให้
พี่บ่าวโรเบิร์ตสายใต้สวัสดีค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวสลับกันแน่เลย
ใส่มัสตาร์ดเปรี้ยวๆจิวสาวมาแล้วสวัสดีพี่เลปากรน่ารักครับขอบคุณค่ะพี่บ่าวคิดตึ้งเด้ มาเร็ว ชอบกิน มะกอกกับแตงกวาดอง มันเปรี้ยวๆ <laughs> แซ่บเนื้อมาเร็ว
ขอบคุณมากนะคะลูก
ปกติคือนี่มีกล้องไง กินซับเวย์ซับเวย์พี่บ่าวเป็นใส่ผักแล้วก็มีขนมปังแล้วก็มีเนื้อสัตว์
ตอนนี้น้องจีหากินยาก ไม่จะให้โตมาแต่ที่อื่นไม่มีแล้ว
ปกติอัน จะกินมุมมามเลยป่าเนียนเม็ดเดียวเลยฉันคลดปะเนี่ย
เพื่อนเราจะมาถึงเขาติดกัน
ฉันคดแป๊บเดียวหมดแต่ว่า
หรือว่ามัน ไม่ยอมตอบคุณจ่าย
นี่ไลฟ์สดเราก็กินแบบเบาๆสวยๆกินค่อยๆกินนั้น <laughs> ไข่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 แซนด์วิช เนาะแต่ถือว่าคล้ายแซนด์วิช
ผักซอสตามสูตรไหมคะ
จ๋า ซอสใช่ไหมลูก
ไข่แซนด์วิชแต่ว่าเขาใส่ผัก
เอาผักเหรอ
คุณแม่
ใส่
ลูก
ตามสูตรใช่ไหมคะเดี๋ยว
ผัก
ค่ะ
ถ้างั้นเลือกอีกรอบ
ใส่ผักเยอะๆแล้วก็
ได้ได้ได้
ใส่เนื้อสัตว์ หมูไก่แล้วแต่ แล้วก็ให้เลือกซอส ซอสมีเป็นสิบอันเลยแล้วก็เลือกเขาเราจะจิ้มจิ้มจิ้มเขาก็จะบีบบีบไส้ให้เรานะคะ
กินสั่งครบไหมพี่น้องห้าไหม ห้าจ้ะ
ซอสได้สามตัวใช่ไหมคะลูก เอาตัวนี้ onion ค่ะ อันนี้คือเป็น เมนูไหนดีคะหมดเลย
โอ้ยเสียว
ใส่เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะมี
น้องชอบกิน
onion แล้วก็
นี่มาด้วยมากินในปั๊มพีที
spicy mayo
ตรงเลียบทางด่วน
แล้วก็ทอ
แล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีบัตรแดงของพีที ลด 50% ทั้งเครื่องดื่มกาแฟพันธุ์ไทยแล้วก็ ซับเวย์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เขามีออโต้แบกของเขาด้วยที่เป็นแบบ
เราเป็นตามสูตรหรือว่า
ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ครถอะไรแบบนี้ก็ได้ส่วนลดด้วยเนาะ
ตามสูตรจะมีเป็นผักกาดแก้วมะเขือเทศพริกเขียวหอมแดงนะคะ
แล้วก็มีแก๊สหุงต้มด้วยนะ
ที่ใส่หมดเลย
น้อยอยู่แล้ว
หมูสับ
พี่โรเบิร์ตหล่อมาก
ไม่เอาไม่เอาตามสูตรครับเอา
น้องชอบกิน เราชมผลงานขอบคุณค่ะพี่นัทซี่
แม่จ๋า
กินอาหารฝรั่งเลยแล้วอ่ะ
ใช่บูกรอบ
ร้อยร้อยร้อย หน้าแย่งเหมือนหมาควัดแล้วสวยเลยวันนี้
กินเนี่ย สั่งอะไรวะ
สั่งไอ้
แล้วก็พาเมซาน
ไอติมรส 50แล้วก็แถวหนึ่งแถวหนึ่งถึงสาม
เดี๋ยวเราปล่อยเพลง cover ใน
จานเยอะ
TikTok
มันมีเยอะแยะลืม
อย่าลืมเล่นแผ่นเสียงเราด้วยนะฝากสนับสนุนเราด้วยถ้ายิ่งแผ่นเสียงเล่นเยอะ
ซานก็ใส่เหมือนกันใส่ผักทุกอย่างเหมือนกันเลย ตัว
มันก็จะเป็นกระแส
แล้วก็นอกนั้น
ฝากด้วยฝากด้วยนะคะระหว่างรอเพลงเต็มนะเดี๋ยวเราไปถ่าย
ไม่ใส่ แตงกวาสดกับแตงกวาดอง
MV ก่อน
เป็นผักทุกอย่างไม่ใส่แตงกวาแตงดองนะคะ
ทุกๆคลิปจะเป็นกำลังใจให้เรานะ ฝากด้วยนะจ๊ะ
อืม
นี่ถ้าทุกทีคืออยู่บ้านฉันก็กินแบบนี้เลย
เจ๊เล่าให้ผมฟังบอกว่า
แต่นี้ไลฟ์สดไงก็
ไอ้ฉางเขาเสือกไปแถว
ค่อยๆกิน
ไอ้
กลัวไม่งาม
เฮียปู
เราฟังขอบคุณนะคะพี่โรเบิร์ตฝาก
เต๋า จุ๊ก
เพื่อ
สนับสนุนน้องคนนี้ด้วยนะคะ
รับ เกียรติบัตรดีเด่นนะแต่ไม่ยอมไปสักคน
อะ
ไอ้เหี้ยจริงจริงๆแล้วให้เกียรติโรงเรียนไม่พอนะ
ของอย่างนี้มันต้อง
อืม
ถามเปล่าว่ามึงจะไปรับหรือเปล่า
ฉันไม่รู้จะกินเผื่อพวกเธอยังไงแล้วมันหมดแล้วอ่ะ
ไม่มามึงส่งคนขับรถมาก็ได้ไอ้เหี้ยเขต
เออ ต้องมีจัดก็ต้องมี
ไอ้จ่า
ฉันกินเร็วเห็นไหม
ตัวแทน
ไอ้เต๋าส่งจ่ามา
เดี๋ยวใจเม็ดเลยฉันกิน
ไอ้จุ๊มันก็ส่งเลขามา งานพวกกูเนี่ยแหละ ตั้งแต่ สิบตรียัน พันเอกแม่งมีประมาณ20 คนอ่ะ15 คนอ่ะ มันส่ง สิบเอกมา
แต่พวกศิษย์เก่าดีเด่นนี่เขาสิทธิ์จากอะไร
ไม่มีแค่เสนอ
เพราะไอ้นอก็ไม่ได้นี่
ปีที่แล้ว
อ๋อ
มาควัดมาควัด
แต่ความหมายของกูเนี่ยมันให้เกียรติโรงเรียน
น้องบ่าวถามว่าทำไมหน้าอะไรที่เป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วมันบอกว่า
พี่ไปกดซิ้วมาแล้ว
นี่คนจัดไงคือถ้าที่จัดงานพวกนี้
แล้วก็ไปฉีดโบท็อกไปกดสิว
คือไอ้ฉากมัน ไม่เป็น
เขาดิเออ
เนี่ยเป็นรอยสิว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 
มันต้องถามก่อนมึงจะมาไหมถ้าไม่มาเนี่ยนะ
ฟิลเตอร์มันก็ไม่ได้บังให้แล้ว
ถ้าไม่มาเนี่ย
กำลังยื่นจะปีหน้า
ก็โบท็อก
มึงจะส่งคนมาได้ไหม
เขาก็ฉีดโบท็อกแต่เขาก็จะปิดอันนี้ให้นะคะเนี่ยที่เห็นเป็นเนี่ย
ถ้าส่งไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา ไปประกาศชื่อเฉยๆไม่มามันทุเรศ
คือรอยกดสิว เลื่อนมาพบจังหวะ <laughs> ขออภัยพี่นางออนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คือเหมือนมัน โรงเรียนไม่มีความหมายอะไร
พี่อ้นกวีศรีวิชัยนะคะนึกว่าไปควัดกับใครนะครับยังเหมือนมาควัดกันเลยค่ะน้องกายค่ะ
จัดงานเลย
คือฉากมันไม่เคยทำงาน
<laughs> น่ะยังไว้แล้วนะคะ
ก็ต้องจัดงาน
ก็เลยว่ามันไม่มีมันมีฟิลเตอร์ไงใน
จัด เป็นอะไร
ใช่
TikTok อ่ะแล้วก็ไม่ต้องอายเขาก็ clean เราหมดเลยเนาะ
มันเสนองานไปมันเสนอของเราสามคน
หล
แล้วก็ไม่รู้มีใครได้ทุกคน
บคิวเราหมด หลบอันนี้หลบใต้ตาเราที่ดำๆมันก็ตามไว้อะนะก็มีลอง
อายเขา
ไม่ใช่ไง
อะไรแบบนี้
ไอ้พวกแบบนี้มันกึ่ง
ก็คุยกับเขาว่าเมื่อก่อนอะ
มันไม่ได้งานประกวดจริงเป็นงานที่กึ่ง
ไม่เป็นซิ้วเลยตอนเด็กอะทำไม
จัดงานชมเชยกันอ่ะ
มันเป็นแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันแล้วแต่คนบางคนก็มีนะที่ว่าตอนเด็กไม่เป็นซิ้วแต่
งานอย่างนี้ต้องมาถ้าไม่มาก็ไม่ต้องไปรับ
มาเป็นซิ้วตอนโตนะคะ
ไม่มา
ก็พยายามรักษา
ไม่ส่งผู้แทนมา
เต็มสัก
อยู่มีขาย
ผีอ่อนนั้นสวัสดีค่ะสวัสดีกิมด้วยกิมชยาภาโอ้ยวันนี้เซเลบมาดูเต็มเลยขอบพระคุณทุกๆคนเลยสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
อาจจะธรรมดาไม่ได้เยอะอย่างนี้หรอก ผมไม่เห็นลูกค้าเลย
รถ 50
สวัสดี พี่หนังอ้นกวีแล้วก็กิมชยาภา
เออ มึงรู้เปล่าว่าตกลงเขาไปดูไดโนเสาร์กันอ่ะเด็กเตรียมอ่ะ
น้องบ่าวน้องกายน้องหยกกี้แล้วก็ทุกๆคนค่ะป้าเอสวัสดีค่ะ
แต่มึงไม่ ได้ไปใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่อ้นแซวว่าเรือนมาพบของกินทุกที่เลยนะคะ
ปี
<laughs> จะชวนพี่อ้นกินก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ากินเหลือแต่ห่อเปล่าแล้วนะคะ
เจอเด็กเตรียมไงตื่นเต้น ก็อยากไปก็เลยไปเจอเพื่อนเด็ก คนกับมุ้ย ไปกินแสนยอดอ่ะ
นี่แหละจังหวะที่ว่า
แล้วก็
เซตจากว่าไปทำซวยมาก็เลยเนี่ยเพิ่งได้กินมือแรกของวัน
ถอยรถมาแล้ว ไปชนรถอื่น
ข้าวไม่ได้กินมากินซับเวย์
หน้าภัตตาคารแสนยอดเลย
<laughs> มื้อแรกของวันตอน 5:30 นะคะเหนื่อยดี
มันอยู่ตรงต้นถนนสาธารณไม่เห็นอร่อยเลย
แบกพุงมาเนาะตั้งแต่เล็กเช้านะคะก็เลยมาหาอะไรกินก่อน
เก่าแก่ชื่อดังนะ
อ๋อแสนยอดมันมีตาม
แล้วเดี๋ยวค่อย ไปหากาแฟกิน
พารากอน มี
พอไปหากาแฟกินเดี๋ยววันนี้ก็จะ
เซ็นทรัลพระรามเก้า มันแล้วแต่สาขา
เลือกเสื้อผ้าเพราะว่าต้องไปถ่าย MV cover นะคะ
ว่า
กินประจำข้าวผัด
ฝากทุกคนติดตาม MV cover เราด้วยนะจ๊ะ
ข้าวผัดฮ่องกง
สวัสดีค่ะคุณแม่เมย์ของแงะนะคะทำไงให้รักแร้คะแล้วสวยแล้วสวย
สรุปเป็นมาละ
<laughs> มันหลอกตานะกิมนะ
ตอนนั้นเห็นมีแต่ราดหน้าเต็มไปหมด
แต่แบบว่า อะไรที่เราพยุงได้เราก็พยุงไว้
สู้นี่ไม่ได้เลย
36 แล้วก็
อาณาจักรไก่ย่างเนี่ย
ให้มันแหล่สัก 34 33 มา
อะไรนะ วันเพ็งอ่ะ
ราดหน้าไปกิน
<laughs>
โรงแรมวิสเลต200
คุณหมอแบบ
แก้ว
เคยได้ยินนะ
กดได้บักเดี๋ยววันนี้พนักคุณน้องเขา
ก็อยู่ข้างๆพี่โย
บอกว่าหลังๆนี่ลูกค้ามากินแต่ละหน้า
ก็กอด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 แล้วก็ ต้องเติมโบโบโบมั่งอะไรมั่งอะไรแบบนี้แหละขาวมากขอบคุณค่ะอาจจะแบบฟิลเตอร์ช่วยด้วยนะคะ
มันเป็นทะเลอะไรเงี้ยแล้วจานไม่แพง ครัวเยอะ
สวยแล้วสาวแล้วนั่นเลยก็ว่ากันแบบ เพิ่ง18เล็กว่าอะไรแบบนี้
คุยเรื่องบิตครับกูก็ไม่ได้เล่น
พี่กล้วยแกว่ากิมค่ะจริงเหรอ
มันขึ้น ATH แล้ว
แปลว่า
สูงที่สุด
ใคร
แต่
ตั้งแต่
นะ
กิมหน้าเด็กมาก
เคย มี
ฮะกิมกล้วยแก่กว่า
ใครนะ
ตอนนี้เหรอ
ปีนึง
น่าจะ120,000นะ
แต่กิมหน้าเด็กมาก
กิมล่ะ
เอาหนึ่งเหรียญบิต
เขาบอกว่าแก่กว่าปีนึง35ถ้าอย่างนั้นนะ
ก็หนึ่งเหรียญบิตคอยน์นะหนึ่งเหรียญบิตคอยน์เท่ากับ120,000
แต่ดูไม่ถึงนะ
เหรียญเนี่ยเหรอ
หน้าเด็กหน้าเด็ก
ไม่แล้ว
ถามพศกิมนี่กิมพศ
บาทเดียว
ก็นี่ไง 120,000เหรียญต่อหนึ่ง
กิมน่าจะ 2533
US ก็ต้องใช้ US 120,000 US ดอลลาร์ซื้อบิตคอยน์ได้เหรียญเดียว
คิดว่าหรือไม่ก็2534เพื่อนเคยไปดูคอนเสิร์ตบอกตัวจริงขาวมากอุ้ยขอบคุณมากๆค่ะคุณยายภูซ่าเว้ย
แล้วมึงเชื่อไหม 6-5 ปีก่อนมีคนซื้อพิซซ่าสองอัน ไอ้หมื่นบิตคอยน์
<laughs> กิมบอกอวยกันเองแล้วหนึ่งอ่ะ <laughs> ใช
ไอ้หาพิซซ่านั้นถ้าเก็บไว้วันนี้หมื่นหมื่นล้านเหรียญ
่ ฉันอวยหมดเลยค่ะไม่เราพูดเรื่องจริงนะเราไม่อวย
ใช้เหรอ
พูดเรื่องจริงอ๋อกิม33
ใช้ไปหมื่น ก็มันเหรียญละล้านอะตอนเนี้ย
กิมอายุ 30 อ๋อ 2533ไม่ใช่ 23
ไม่เหรียญละแสนไม่ใช่หมื่น
มันก็เป็น
2533
ล้านว่าพันล้านพันล้าน
ป
โอ้พิซซ่าพันล้านก็ตายหาแล้ว
ีม้า ปีคนเก่งนะซุปตาหลายคนเกิด 2533ปีม้าเยอะ
อ๋อสมัยก่อนไม่มีค่า
มันเริ่มต้นครั้งแรกอะมันเท่ากับ
เขาบอก ปีม้านี่เก่ง
เหรียญละหนึ่งเหรียญ
เป็นคนเก่ง
ว่าถูก
เออ
จุกรูสวัสดีค่ะ
แล้ว คนทำนี่มันทำขึ้นมา21 ล้านเหรียญ แล้วมันเก็บไว้เอง 11 10 1.1 ล้านที่เหลือมันก็ปล่อยคนอื่นขายซื้อขาย
กล้วยขึ้นปุ๊บแดนเซอร์มองเฮ้ไม่ขนาดนั้นเธอจ๋า โอ้โหเธออย่าเที่ยว
แล้วมูลค่ามันต้องขึ้นโดย
ยอฉันแรงฉันอยู่ในร้านอาหารคนเยอะถึงทีนี้ฉันดีดติ้งมากไม่ได้
มันต้องขึ้น
ฉันเก็บกดอยู่
อ๋อมีคนซื้อเขาเอง
คือถ้าครั้งสุดท้ายมีคนซื้อ
แต่มันอยู่ในตลาด
ฉันแหลงได้แบบ
มันมีตลาดของมัน
แหลงแบบเอาแบบเอาแบบอยู่
อ๋อแต่ไม่ตลาด
แหลงเบ้มากไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่
ฮัลโหลไทเกอร์
รู้อยู่ว่ามันราคา
พี่สวยจริง กิมมัน
ถ้ามึงไม่มีหนี้
กิมมัน
เราย้ายไปนู่นก็ได้
เออกูบายโย
ถ้าจะกินซื้อกลับไปกิน
กิมมันก็พูดเกินไป
กูว่านะ
ไม่มียังไง
<laughs> ฉันกลับก่อนนะทำไมอะคะ
ไม่อยู่ ต้องกินข้าวแต่มึงกินุนี่มากได้เลย
ค ณเห็นฉันเขินหนักอย่างนี้คุณจะออกจากไลฟ์สดเลยเหรอคะไปไหนคะยกกี้
คือมีอันหนึ่งที่บ้านเลยแต่เป็นไก่
หน้าเท่าฝ่ามือไม่ใช่ เคยไหมอ่ะที่ว่าเท่าฝ่ามือ
แต่นี่ไข่ไม่เคยกิน
ยังอยู่กับพี่เบิร์ดอยู่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวยังอยู่ Coffee World ไหมจ๊ะยกกี้เนี่ยพี่เดี๋ยวพี่กำลังไปตอนนี้พี่อยู่เรียบทางด่วนแต่ถ้ายกกี้กลับบ้านก่อน
อยู่ได้ไม่ไป
ในบูธของ
<laughs> พี่ไอบอกถ้าอยู่จะได้ไม่ไปไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวถ้าอยู่
ชื่ออะไรวะ
ก็จะได้เจอกันเนาะแต่ถ้าน้องไม่อยู่น้องต้องรีบกลับบ้านก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเจอกันนอกรอบอีก
ไม่ใช่ชื่อ ในบูธของ วิวเนี่ย
อาหารมีอะไร
ไม่รู้ถ้
อาหารแชงกรีล่า
าหยง ไม่ไปอาจจะไม่ไป
อ๋อถ้าหยกไม่ไปอาจจะไม่ไปใช่ไหม
ได้นะ
ถ้าไม่อยู่อาจจะไม่ไป
หน้าเล็กมากนี่พวกเธอก็หน้าเล็กฉันบางทีฉันก็เอาผมบังไงเธอก็จะไหม
เดี๋ยวไปดูดิ
เราก็มีแบบอะไรให้มันหลอกตรงหลอกต
ถ้าไม่เอา
หน้าแมว
า
เอาอ่ะถ้าเอา
ไหม
ฮะ
เอา
แวว
ยังไงก็ได้
<laughs> มึงต้องถามกูนี่นะกูแววไหม
นี่มันมานั่งมาแทบทุกวัน
คุกกี้แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคำชมเลยทำให้ผู้หญิงสาวในวัย36มีกำลังใจขึ้นมาทันทีนะคะ ฉันจะแก่อย่างมีคุณภาพเอ๊ะฉันจะไม่แก่ฉันจะ
เฮ้ยไอ้นี่มันตัดราคากลับใช่ไหม
คงไว้ที่อายุ30ที่ 28
ที่ตีน้อย
เหลืออะไร
<laughs> ยุกี้
117
แล้วตอนนี้
3 วัน
พี่ปูซ่า
ไม่รู้อ๋อ
เธออย่าทำอย่างนี้นะปูซ่า
หมูกี่ได้
เมมก่อนไหนเมนั่นไปได้แล้วเมที่ห้องไงหรือจะไปไหนแล้ว
เนี่ยแบบนี้มั้งเนี่ยดูสิ
เอาแน่ๆ
ดีมากกีม
เช็คหน่อยดิ
มันช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ไม่แล้วถ้าปกติเท่าไหร่200
จริงดีจริงๆเลย
เออ
ก็ได้นะ
ไม่ใช่นั่นมันลักกี้แล้ว
กล้วยอาจจะมีกล้วยเป็นโควิดใช่ไหมคะ
มีตีน้อยมันบอกว่า
ล็อกมาลองเพลงดีขึ้นพอกล้วยล็อกไปออกกำลังกายนะหนึ่งนะสองก็คือว่า
มีเป็ด อ๋อไม่กินเป็ดไม่ต้องเอา
กล้วยไม่เข้าโรงพยาบาลเป็นไข้หรือหาหมออะไรเลยตลอด1
ไม่กินได้ไปได้
ปีออกกำลังกายดีจริงๆค่ะแล้วก็พอกล้วยออกกำลัง
2 ปีแล้ว
ยกตัวอย่างไง2 ปีแล้วกล้วยนั้นไปตรวจสุขภาพเขาเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนเราเนาะ ผู้หญิงอะมันจะมีฮอร์โมนตอกทุกๆปีเนาะพอเราอายุขึ้นแต่พอเราออกกำลังกายบ่อยๆอะค่ะฮอร์โมนเราจะลดช้าว่าคนอื่นด้วยเขาบอกว่าเซลล์เรายังไม่แก่ที มันดีอย่างนี้นี่เอง มันดีสนับสนุนให้ทุกคนออกกำลังกาย ทำอะไรก็ได้เธอจ๋าแบบว่า จะเดินเล่นสวนสนุกจะกระโดดเชือก จะเล่น bodyweight เล่นอะไรโยคะพิลาทิสได้หมดเลยนะคะสนับสนุนทุกๆคนเลย แต่มือฉันไม่เปื้อนอะไรทีนะ
พี่จะล้าง อย่าบอกมีสาขานะเว้ย ต้องขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
กินทำเพิ่มก่อนไง
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากรู้117ก็น่ากิน
ก็เนี่ยเดี๋ยวกล้วยอะ ไปอัด cover วันเสาร์นี้นะคะนัดกับกองเอ็มเอ้ยวันอาทิตย์นี้นัดกับกอง MV แล้วทีนี้ก็เลยมาทำสวยบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวอบจอนอยากให้ผิวมันเรียบขึ้นสักหน่อยคุณหมอเขาก็พา ไปทำทรีทเมนต์อะไรพวกนี้แหละถึงอาทิตย์นี้เขาให้เรายิ้ม มันจะมีแบบหน้าผากที่เราย่นย่นหางตาที่มันเป็นริ้วๆๆพอกล้วยเป็นภูมิแพ้แล้วกล้วยก็ขยี้ขยี้แล้วที่นี่คือกล้วยจะสารภาพพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ไม่ควรเลียนแบบนะคะคือกล้วยจะนอนเช้าทุกวันเลยอันนี้ไม่ควรกล้วยจะนอน6 โมงเช้านอน8 โมงเช้า10 โมงอย่างเงี้ย นอนผิดเวลาคนอื่นอ่ะ มันทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมด้วยมันทำให้ป่วยง่ายฮอร์โมนความเครียดมันจะหลั่งขึ้นคือทำให้ง่ายๆให้แก่เร็วนะอันนี้อย่าเลียนแบบนะไม่ดีมันทำให้แก่เร็ว ถ้าอยากย้อนเวลาไปได้ก็อยากให้นอนให้เร็วว่านั้นแต่ว่า ติดเล่นน่ะ ติดเล่น <laughs> ติดเล่นติดซีรีส์ติดอะไรปะเนี่ยเธอมันก็วิถีเกเรนะ วิถีเกเรอ๋อ ถ่ายเพลงใหม่เหรอ ส่งกำลังใจกิมนะ ทางนี้เดี๋ยวก้อยก็แบบว่าก็เลยว่าเดี๋ยวเซตจังเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็จะเข้าห้องอาร์ตมังถ่าย cover มัง ถ่ายเพลงรักมังนะคะ ก็จะลงเพลงเรื่อยๆลงเพลงเรื่อยๆนอนพร้อมกันค่ะ เย่มีเพื่อนแล้วแต่ว่าไม่ดีนะ คืออยากให้คนอื่นอะ สุขภาพดีไม่อยากให้คนอื่นอะ เป็นเหมือนเราขอบคุณสำหรับหัวใจอยากให้คนอื่นสุขภาพดีนะ <laughs> อยากเกเรแบบเรา อยากให้ทุกคนสวยๆสวยขึ้นกว่าตอนเพลงบัวทิ้งเฮ้ขอบคุณยายบูซ่ามากๆเลยยายบูซ่า อยู่จังหวัดอะไรคะถ้าว่าฉันไปเล่นคอนเสิร์ตใกล้ๆเธอมานะ ถ่ายรูปด้วยกัน เขากำลังจะบอกว่าเขาหมายถึงนอนค่ะแม่ <laughs> ขอบคุณยกกี้ คือกิมไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวกิมมาจะชินนะคะบอกกวยนั้นเป็นคนแบบสมองดีเลยสักนิด ถึงทีนี้เวลากวยไล่สดอะไรกวยจะเล้งไปเรื่อยถึงทีเนี้ยค่ะกวยจะมีคนมาคอยแปลภาษาให้อีกทีนึงว่าเขาหมายถึงเรื่องนี้
เอาอันนี้มาเอาเพียวมัทฉะเอาอะไรปะหรือว่าจะกินกาแฟที่ Coffee World
<laughs> คิดว่ายังไง
ไม่เนี่ยของกล้วยเนี่ย
แต่ที่นู่นก็มีพันธุ์ไทยชั้นใต้ดินไง
ไม่แวะเลย
นะไปฉีดสิวกดสิวมาค่ะทุกคนค่ะ ฉันปวดหัว <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะชิน ทุกคนฉันขึ้นรถก่อนนะฉันไปก่อนนะ I'm so sorry ฉันขึ้นรถก่อน ขอบคุณทุกๆคนเลยวันนี้พี่อ้นก็มาพี่โรเบิร์ตสายใต้ก็มากิมชยาภาก็มา อย่าลืมไปฟังเพลงของกิมด้วยเพลงใหม่ เพลงพลิกเมีย <laughs> ไม่ใช่
สรุปหยกมาเอาไงหยกเอาไง
หยกกลับเลยไหมอยู่ห้างเปล่า
เพิ่งมันแห้ง
นี่ไงน้องกดไป ฉันหัวจะปวดว่ะเมื่อกี้บอก โอเคลงไลฟ์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวทักหา bye bye ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะใครดูขอให้รวยให้รวยให้รวยให้เฮงแล้วก็ถ้าเจอตัวจริงแล้วหน้าปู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 อย่าตกใจเด้อโอเค รักทุกคนค่ะขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยค่ะไว้จะมาไลฟ์สดบ่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวซิงเกิล cover มาฝากติดตามด้วยขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณกิมด้วยขอบคุณพี่อ้นด้วยขอบคุณคุณโรเบิร์ตแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาพูดคุยค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> มาแลกคนซ่อมมา